Welcome back to my YouTube channel Auto Smartphone วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอย Nokia 11 Pro 2025 เรือธงตัวล่าสุดที่ Nokia ตั้งใจปลุกตำนานความอึด ความล้ำและความเป็นต้นฉบับในโลก Android แม้ชื่อ Pro จะฟังดูคุ้นแต่ครั้งนี้ Nokia ใส่ DNA สแกนดิเนเวียผสานเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบจัดเต็มเริ่มตั้งแต่ดีไซน์เฟรมอลูมิเนียมกลึงชิ้นเดียว เคลือบผิวด้านพรีเมียมที่ไม่ติดรอยนิ้วง่าย สี Glacier Midnight ตัดเส้นขอบเงินวาวไล่เฉดสวยงาม ด้านหลังใช้กระจก Gorilla Armor รุ่นล่าสุดมีวงแหวน PureView Camera ที่โค้งรับกับมือตามหลักสรีรศาสตร์ ถือใช้มือเดียวก็ไม่ลื่นหลุดง่าย และยังกันน้ำกันฝุ่น IP68 เต็มมาตรฐาน จอภาพ OLED ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด QHD บวก Refresh Rate 144 Hz ให้สีสันแม่นยำระดับ Delta E น้อยกว่า 1 การรับชมคอนเทนต์ HDR 10 บวกใน Netflix หรือ YouTube จึงคมชัดและมีคอนทราสต์ลึกจอรองรับ Touch Sampling 540 Hz เล่นเกม FPS หรือ MOBA ไม่มีอาการหน่วงด้านบนจอรูเล็กรูเล็กสำหรับกล้องเซลฟี่ 50 MP f 1.9 พร้อมโหมด AI Beauty ปรับผิวธรรมชาติไม่หลอกตา ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 4 ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตร จับคู่แรม LPDDR5X 16 GB และ ROM UFS 4.0 512 GB ทำคะแนนAnTuTu ทะลุ 2.3 ล้านคะแนน Geekbench 6 แบบ multi-core แตะ 8,100 แต้ม เล่น Genshin Impact ปรับสุด 60 FPS ต่อเนื่องได้เกือบ 2 ชั่วโมง โดยเฟรมลดไม่เกิน 5 FPS ระบบระบายความร้อน Vapor Chamber 9,500 ตารางมิลลิเมตร ช่วยรักษาอุณหภูมิไม่เกิน 41 องศาเซลเซียส แม้เปิดกล้อง 8K ไปพร้อมกันแถมยังรองรับ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 LE Audio และ 5G SUB 6 บวก mmWave ครบย่าน จุดเด่นสำคัญคือชุดกล้อง PureView 3 ตัวที่พัฒนาใหม่ร่วมมือกับไซส์เลนส์หลัก 200 MP เซนเซอร์เศษ1ส่วน1 0.1 รูรับแสง f 1.6 มี OIS แบบ 6 axis ถ่ายภาพกลางคืนเปิดโหมด Night Vision บวกเก็บรายละเอียดในเงามืดได้เนียนกริบ เลนส์ Tele Periscope 64 MP Optical 5x ซูมสูงสุด 120x Super Res พร้อมระบบ Sky Fusion รวมเฟรมหลายระยะให้ภาพดวงจันทร์ไม่เป็นก้อนขาว อีกเลนส์ Ultra Wide 50 MP มุมกว้าง 123 องศาถ่ายสถาปัตยกรรมโดยขอบไม่บิดเบี้ยว โหมดวิดีโอก็เทพ 8K 30 fps หรือ 4K 120 fps ชิ้นแก้วเกรดซีนช่วยลด flare เวลาถ่ายไฟกลางคืนเสียงบันทึกแบบ 3D OZO Spatial Audio ได้ Immersive สุดๆ แบตเตอรี่ 5,150 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานจริงสบายๆ ทั้งวัน เครื่องเปิด 5G ดูสตรีมเล่นเกมสลับโซเชียลต่อเนื่อง Screen On Time เฉลี่ย 9 ชั่วโมงชาร์จไว Hypercharge 125W จาก 0 ถึง 100%แค่ 21 นาที และยังรองรับชาร์จไร้สาย 50W กับ Reverse Charge 10W พอร์ตก็ทันสมัย USB-C 4.0 รองรับ DisplayPort ALT โหมดต่อจอนอก 4K 60 Hz ได้ทันทีโหมด Nokia Desktop UI จิ้มเมาส์คีย์บอร์ดทำงานเอกสารสบายเหมือนพกพาโน้ตบุ๊กเครื่องจิ๋ว ซอฟต์แวร์มาในชื่อ Pure Android 15 เวอร์ชัน clean ไม่มีโฆษณาแฝงเพิ่มฟีเจอร์ Glance 2.0 ใช้ AI ตรวจจับสายตาถ้าเราหันมองจอจะเปิด Always On ให้อัตโนมัติช่วยประหยัดพลังงานพร้อมอัปเดตระบบปฏิบัติการให้นาน 5 เวอร์ชันและ patch ความปลอดภัย 6 ปีการันตีโดย Google Enterprise Recommended เอาใจสายธุรกิจมี Secure Vault แยกพื้นที่งานกับส่วนตัวข้อมูลเข้ารหัสระดับฮาร์ดแวร์ Titan M3 เรื่องมัลติมีเดีย ลำโพงสเตอริโอคู่จัดวางสมมาตร เบสลงได้ลึกเสียงกลางใสทั้งยังรองรับ Nokia Spatial Sound แบบ 360 องศาเมื่อใช้หูฟังที่เข้ากันระบบสั่น Haptic X Linear Motor คู่ให้แรงสะเทือนละเอียดหลายระดับ พิมพ์แชทหรือเล่นเกมจึงรู้สึกเป็นธรรมชาติ สแกนนิ้วใต้จอ 3D Ultrasonic ปลดล็อกแม่นแม้มือเปียกและยังมีฟีเจอร์ IR Blaster ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านครบ ในกล่องแถมเคสคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา ที่ชาร์จ 125W สาย USB-C PD 3.1 และฟิล์มกันรอยติดมาให้จากโรงงาน เปิดราคาในไทยรุ่น 16 GB บวก 256 GB ที่ 29,990 บาท ส่วนรุ่น 16 GB บวก 512 GB อยู่ที่ 33,990 บาท มี 3 สี Glacier Midnight Aurora Silver Forest Copper เริ่มพรีออเดอร์สิ้นเดือนนี้ รับฟรีหูฟังไร้สาย Nokia PureBuds Pro มูลค่า 3,990 บาท และประกันหน้าจอแตก 1 ปี สรุปสั้นๆ หากคุณเป็นสายถ่ายภาพมือโปร หรือนักเล่นเกมฮาร์ดคอร์ Nokia 11 Pro 2025 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ด้วยกล้องระดับไฮเอนด์แรงม้าเหลือๆ และเอกลักษณ์ซอฟต์แวร์สะอาดแบบ Pure Android ให้ประสบการณ์ใช้งานที่เชื่อถือได้ยาวนาน ลุคพรีเมียมพร้อมความอึดสไตล์โนเกียดั้งเดิม ใครกำลังมองหาเรือธงที่ครบเครื่องแต่มีคาแรคเตอร์ชัด นี่คือหนึ่งในตัวเต็งที่ไม่ควรมองข้ามครับ แล้วพบกันรีวิวหน้ากับอุปกรณ์เจ๋งๆ ทางช่อง Auto Smartphone อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมพามือถือรุ่นไหนมารีวิวต่อไป สวัสดีครับ